อยากสร้างบ้านต้องรู้อะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมโตต่อเติม บ้านนะครับคือสิ่งที่ทุกๆ คนนะครับทุกๆ ครอบครัวฝันถึงครับ และในบางคนนะครับเก็บเงินทั้งชีวิตครับเพื่อที่จะมีบ้านสักหลังเป็นของตัวเอง ในหลาย ๆ คนนะครับคิดว่าการจะสร้างบ้านสักหลังเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องง่าย แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ สมัยนี้นะครับมีโซเชียลมีเดียครับและโซเชียลมีเดียนี่แหละครับที่เป็นช่องทางการทำมาหากินของคนที่คิดไม่ซื่อ คนที่เป็น 18 มงกุฎในคราบของผู้รับเหมา และในคลิปนี้ครับผมจะมาเสริมภูมิต้านทานเรื่องนี้ให้ทุกๆท่านครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับของการสร้างบ้านคือการสำรวจความต้องการของตนเองนะครับถือว่ามีความสำคัญที่สุดเลยสำหรับการสร้างบ้านครับเพราะเราต้องรู้ว่าบ้านที่เราต้องการนะครับเราต้องการเป็นบ้านแบบไหน บ้านที่เราจะสร้างรองรับรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันหรือเปล่า คนอยู่อาศัยมีกี่คน สไตล์บ้านที่ชอบเป็นแบบไหน และฟังก์ชันการใช้งานเป็นอย่างไร แค่นี้เราก็จะมีภาพในหัวเกิดขึ้นมามากมายแล้วครับ และเราก็นำภาพในหัวเหล่านี้แหละครับ ไปถ่ายทอดสู่สถาปนิกในขั้นตอนถัดไปครับ ข้อที่2นะครับเราต้องทำการจัดเตรียมงบประมาณสำหรับการสร้างบ้านครับ ต้องบอกเลยว่าการจัดเตรียมงบประมาณสำหรับการสร้างบ้านนะครับ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะงบประมาณนี่แหละครับจะเป็นตัวบอกว่าความต้องการของเราที่ได้สำรวจไปในตอนแรกจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงไหม ถ้าเกิดขึ้นได้จริงแล้ว เกิดขึ้นได้ครบทุกความต้องการหรือเปล่า สมมุติว่าเราจัดเตรียมงบประมาณสำหรับการสร้างบ้านนะครับ ไว้อยู่ที่ 2 ล้านบาท แต่บ้านที่เราต้องการมีพื้นที่ 300 ตารางเมตร ถ้าหารต่อตารางเมตรมาจะตกอยู่ที่ตารางเมตรละ 6,666 บาท ซึ่งในสมัยนี้การจะสร้างบ้านตารางเมตรละ 6,666 บาทนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนมาบอกคุณว่าสามารถทำได้ นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะโดนแล้วครับ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
<laughs> การจะสร้างบ้านสักหนึ่งหลังในสมัยนี้นะครับ คุณสามารถประมาณราคาคร่าวๆในการก่อสร้างได้นะครับ โดยปกติก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท ถ้าฟังก์ชันการใช้งานเยอะหน่อย วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างดีขึ้นมาหน่อย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17,000 ถึง 20,000 บาท แต่ถ้าคุณจะสร้างบ้านแล้วมีคนบอกคุณว่าหลังนี้ ผมสร้างให้จบเลยที่ 15,000 บาท เซ็นสัญญาเริ่มงานได้เลย ระวังไว้บ้างก็ดีนะครับ เพราะราคาต่อตารางเมตร เป็นแค่ราคาที่ใช้ในการประมาณเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะเซ็นสัญญาก่อสร้างจริงๆ ควรมีการจัดทำ BOQ ประเมินราคาอย่างชัดเจน ข้อที่ 3 นะครับ พอเราทำ2ข้อแรกเสร็จแล้ว เราก็หาสถาปนิกได้แล้วครับ ในส่วนนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องหาสถาปนิก หาบริษัทออกแบบบ้าน หรือหาบริษัทรับสร้างบ้าน เราสามารถเลือกตามความชอบส่วนตัวได้เลย แต่สิ่งที่สำคัญข้อแรกเลยนะครับ คือผู้ที่ออกแบบให้เรานะครับ จะต้องถือใบประกอบวิชาชีพครับ และสามารถออกแบบพร้อมเซ็นรับรองแบบได้ด้วย ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเล่นเกม The Sims ถูกไหมฮะ และคงคิดว่าแบบบ้านสักหลังเนี่ยแค่ขีดขีดเขียนเขียนวาดวาดไปมา ก็สามารถออกแบบได้แล้ว จะต้องจ้างผู้ออกแบบแล้วจ่ายตังค์แพงกว่าทำไม ในเมื่อใครก็ทำได้ แต่สถาปนิกครับที่มีใบประกอบวิชาชีพนะครับล้วนเรียนเรื่องการออกแบบ Zoning Circulation Site Analysis Function Concept Style ซึ่งวิชาที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยครับเป็นแค่พื้นฐานในการออกแบบเองนะครับ อีกทั้งยังมีเรื่องข้อกฎหมายของการเขียนแบบก่อสร้าง และการขออนุญาตอีกนะครับ ซึ่งแบบที่ใช้ในการขออนุญาตก่อสร้าง หรือนำไปใช้ในการก่อสร้างจริง จะต้องมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ด้วยกัน 4 ส่วน นั่นก็คือ 1 ครับ แบบสถาปัตยกรรม 2 ครับ แบบโครงสร้าง 3 ครับ แบบไฟฟ้าและ 4 ครับ แบบระบบสุขาภิบาล แค่นี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันแตกต่างจากการวาดรูปในกระดาษ 1 แผ่นยังไง เพราะฉะนั้นนะครับยอมจ่ายตังค์จ้างผู้ออกแบบดีกว่าครับ ดีกว่ามานั่งเสียใจในภายหลัง ข้อ 4 ครับสำหรับใครที่ไม่ได้จ้างงานแบบ turnkey ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการหาผู้รับเหมาครับสำหรับขั้นตอนการหาผู้รับเหมานะครับผมถือว่าเป็น key หลักสำหรับการก่อสร้างเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะจุดนี้แหละครับถือเป็นจุดที่มีความเสี่ยงสูงมากที่สุด และมีคดีความเกิดขึ้นมากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะสร้างบ้านนะครับ ผมแนะนำโตต่อเติมเลยครับ <laughs> ผมล้อเล่นนะครับสำหรับการหาผู้รับเหมาอย่างแรกเลยนะครับ ที่เราต้องมองไม่ใช่แค่ราคาถูกอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องมีความน่าเชื่อถือครับ ลองมองดูจากชื่อเสียง ผลงานตัวตนของเขา mindset และวิธีการทำงาน เหมือนกับเวลาที่เราจะรับสมัครพนักงานสักหนึ่งคนครับ สิ่งแรกทุกๆคนมองเลย นั่นก็คือเกรดเฉลี่ยถูกไหมครับ เพราะเกรดเฉลี่ยเนี่ยแสดงถึงความรับผิดชอบต่อการศึกษาเล่าเรียน ความตั้งใจและความสามารถครับ แต่เกรดเฉลี่ยนะครับก็ไม่ใช่ทั้งหมดในการพิจารณา ซึ่งก็เหมือนกับการเลือกผู้รับเหมานั่นแหละครับ การเลือกเจ้าที่แพงกว่า ไม่ได้หมายความว่าจะได้งานที่ออกมาดีมากกว่านะครับ ควรเลือกจากหลาย ๆ ปัจจัยประกอบกัน ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับอย่ารีบนะครับ ค่อยๆหา ค่อยๆดูไป เปรียบเทียบหลาย ๆ เจ้า หลาย ๆ บริษัท เพราะที่ดินของเรามันไม่หนีไปไหนหรอกครับ แต่บ้านที่เราสร้างมาถ้าไม่ดี มันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ และนี่ก็เป็น 4 ปัจจัยหลักนะครับที่มีความจำเป็นต่อการก่อสร้างบ้านของเรานั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นแค่พื้นฐานเบื้องต้นเองนะครับสำหรับผู้ที่ตัดสินใจจะสร้างบ้านพักอาศัยของตัวเองนะครับ ยังไงนะครับลองเปรียบเทียบนะครับ ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม ศึกษาหาความรู้จากหลาย ๆ แหล่ง ปรึกษาคนที่มีความรู้หรือคนที่เคยมีประสบการณ์ในการสร้างบ้านมาก่อน สิ่งนี้นะครับก็จะทำให้เรามีความรู้มากขึ้นนะครับ และโอกาสที่เราจะโดนหลอก โดนโกง หรือว่าสูญเสียบ้านทั้งหลังไปเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ